ช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย เกี่ยวกับ Honda CBR 650R Sport Full Fairing และ CB 650R Neo Sport Cafe สองรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในงาน Motor Expo 2018 นี้ ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้หลังการจัดงานผ่านไป 6 วันแรก ยอดจับจองของ CBR 650R และ CB 650R นั้นทำได้รวมกันมากกว่า 250 คัน ทำสถิติสูงสุดในงาน Motor Expo และคาดว่าจบงานนี้ 12 วัน น่าจะมีตัวเลขรวมกันทั้งสิ้นมากกว่า 500 ถึง 600 คันเลยทีเดียวครับ ซึ่งจะเป็นสถิติสูงสุดของการจัดงาน Motor Expo เท่าที่เคยจัดงานมาเลยก็ว่าได้ มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า CBR 650F และ CB 650F จะยังมีขายต่อไปหรือไม่ หรือจะเป็นการขายควบคู่กันไปทั้ง 4 โมเดล คำตอบก็คือว่า CBR 650R นั้นออกมาทดแทน CBR 650F ขณะที่ CB 650R นั้นก็ออกมาทดแทน CB 650F เช่นกัน เพราะฉะนั้นทั้ง CBR 650F และ CB 650F จะเลิกผลิตไปในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าจะมีการขายทั้ง 4 โมเดลพร้อมๆกันนั้นดูจะเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นใครคนที่ขับขี่ CBR 650F CB 650F ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาถึงเรื่องของราคา CBR 650R 320,000 บาท ขณะที่ CB 650R 305,000 บาทนั้นเป็นราคาแนะนำใช่หรือไม่ จะมีการปรับขึ้นไปอีกหรือเปล่า ต้องบอกเลยครับว่าราคานี้เป็นราคาแนะนำที่จะยืนไปอีกหลายเดือน หรืออาจจะยาวไปถึง 1 ปีข้างหน้า เพราะว่าขณะนี้นะครับตลาดบิ๊กไบค์ไม่มีการเติบโตเท่าที่ควร Honda ได้มีการเร่งการเปิดตัวให้เร็วขึ้น 1 ปี ก็เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นตลาดให้มีความคึกคัก มียอดจับจอง มียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นในปีหน้า ดังนั้นนะครับใครหลายคนที่บ่นกันเข้ามาว่า CBR 650F โฉมที่ผ่านมานั้นเพิ่งออกได้ไม่ถึง 2 ปี มีการเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นการเร่งการเปิดตัวของ Honda ในครั้งนี้ครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า ระหว่าง CBR 650R และ CB 650R รุ่นไหนคนจะนิยมมากกว่า ตอบชัดๆเลยครับว่า CBR 650R นั้นคนจะนิยมมากกว่าอย่างแน่นอน ซึ่งขณะนี้ยืนยันได้เพราะว่ายอดจองของ CBR 650R นั้นสูงกว่า CB 650R อย่างมากมายทีเดียว มีหลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่า CBR 650R เปิดมาราคานี้นะครับ 320,000 บาท ออปชั่นเต็มครบ แล้ว Ninja 650 จะตายหรือไม่ ต้องตอบเลยครับว่า Ninja 650 นั้นตายมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ Honda เปิดตัว CBR 650F เมื่อ 5 ปีที่แล้ว Ninja 650 ก็ขายแทบไม่ได้เลย ผ่านมา 5 ปีถึงวันนี้นะครับ Ninja 650 เปลี่ยนโฉมใหม่ไปแล้วก็ยังขายไม่ดี เพราะฉะนั้นที่ถามว่า Ninja 650 จะตายหรือไม่คำตอบก็คือว่ามันตายมานานแล้วครับ มีบางท่านสอบถามเข้ามาครับว่า Ninja 650 Z650 จะมีการปรับเครื่องยนต์เป็น 4 สูบเรียง ออกมาต่อสู้กับ Honda ทั้ง 2 โมเดลหรือไม่ คำตอบก็คือว่าจากข้อมูลเชิงลึกในขณะนี้คาวาซากินั้นยังไม่มีแผนปรับเครื่องยนต์เป็น 4 สูบเรียงแต่อย่างใด เพราะว่าการตั้งราคาของ ZX-6R นั้น โดยมีการกดราคาลงมาอยู่ที่ 439,000 บาทนั้น เป็นการปรับราคาลงมาเพื่อจะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งของ Honda CBR 650R นั่นเอง นั่นก็หมายความว่า Ninja 650 จะยังคงเป็น 2 สูบเรียงต่อไป และก็แน่นอนครับว่า ZX-6R นั้นจะแย่งส่วนแบ่งของ Honda ไปได้บางส่วน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง มีกำลังที่ผ่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้น ZX-6R จะสามารถแย่งส่วนแบ่งของ Honda ไปได้บางส่วน เพียงแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน จบงาน Motor Expo ครั้งนี้แล้ว เราจะมาพิสูจน์กันครับว่ายอดจับจองระหว่าง ZX-6R กับ CBR 650R นั้นจะมีส่วนต่างกันมากน้อยแค่ไหน เรื่องราวของ Honda CBR 650R และ ZX-6R จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ